เมื่อเสียบไฟนะครับ แอล อี ดี สีแดง power ก็จะติดแสดงนะครับว่าไฟติดนะครับ นี่จะเป็นการ test ต่อ แอล อี ดี bar graph นะครับ สิบ ดวงนะครับ โดยจะให้มันติดตั้งแต่หลอดหนึ่ง sequence ขึ้นไปจนถึงหลอด สิบ แล้วก็ดับจากหลอดหนึ่งขึ้นไปนะครับ เป็นการ test ว่าใช้ แอล อี ดี bar graph ได้นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นการ test เอ่อ แอล ซี ดี สิบหกคูณสอง สี่ บิตนะครับ ก็คือใช้สายควบคุม สี่ เส้นนะครับ จะเป็น test Hello World ดี บี เจ็ดสอง นะครับ คำสั่งปริ้นไปให้มันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ เป็นการทดสอบว่าใช้ได้นะครับ หลังจากแก้แผ่นปริ้นเรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็จะ test จอ โอ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งต่อกับขา ไอ ทู ซี ของ Arduino Nano นะครับ คือ เอ ซี เอ ห้า นะครับ เป็นขา เอส ดี เอ เอส ซี แอล นะครับ โอ แอล อี ดี ต่อมาก็จะเป็น test แอล ซี ดี สิบหกคูณสอง แบบ ไอ ทู ซี นะครับ โดยการสั่ง print Hello World ออกจอนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการ test โมดูล Segment ที่สื่อสารผ่าน ไอ ทู ซี นะครับ เป็น เอช ที หนึ่งหก เค นะครับ โมดูลตัวนี้ จะเป็นการสั่งปริ้นตัวเลขแล้วก็จุดต่างๆ ต่อมาก็จะเป็นโมดูล Segment นะครับ ที เอ็ม หนึ่งหกสามเจ็ด นะครับ สั่งให้มันปริ้นวินาทีนะครับ ทำเป็นนาฬิกาดิจิตอลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น test โมดูลตัวเลขนะครับ แม็ก เจ็ดสองหนึ่งเก้า ครับ อันนี้เป็นการ test step motor นะครับ ให้หมุนซ้ายหมุนขวาจากการพิมพ์เลขหนึ่งครับ เลขหนึ่งก็คือหมุนขวา พิมพ์เลขหนึ่งทาง Serial Monitor เข้าไปนะครับ ก็จะหมุนขวานะครับ Step Motor พิมพ์สองก็จะหมุนซ้ายนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นการ test ไอ ซี แอล สองเก้าสาม ดี ขับมอเตอร์นะครับ ให้หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ในการกด reset บอร์ดหนึ่งทีก็จะทำบอร์ดหมุนขวาและหมุนซ้าย ตามลำดับครับ เนื่องจากมอเตอร์รอบจัดนะครับ กล้องอาจจะจับไม่ทันนะครับ แต่เป็นการสั่งซ้ายหมุนขวาเรียบร้อยครับ
ต่อมาก็จะเป็นการ test เสียง buzzer นะครับ ให้มันกระพริบปี๊ดปี๊ดปี๊ดบีบบีบนะครับ ต่อ สามสิบสาม ครับผม นี่เป็นการ test Serial Monitor ออกจอนะครับ เป็น ดี เอช ที หนึ่งหนึ่ง นะครับ ให้แสดงค่าความชื้นและอุณหภูมิผ่าน Serial Monitor นะครับ
Нашел фотографии деда, он был командир Красной Армии, Сына на память, Берлин сорок пятого века ушедшего.
อันนี้แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์พอเอาความมืดไปบังมัน มันก็จะขึ้นเป็นเก้าสิบ เก้าสิบห้าเลย
อันนี้ถ้าสว่างมันก็จะสว่างลดลงใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยนะพอสว่างปุ๊บมันก็จะลดลง อ่า test แอล ดี อาร์ เนี่ยพอปิด เปิด อันนี้ปิดแสง
อืม
เปิด
อันนี้จะเป็นการ test เอ็นที
อาร์ เอสเอ็น ทีซี
ซี นะครับ เซ็นเซอร์อุณหภูมิที่ใช้อนาล็อกสามนะครับ
พอจับปุ๊บ มันจะร้อน
อืม
อุ่น
ก็จะสังเกตว่าถ้าจับ เกิดความอุ่นความร้อนนะครับ อุณหภูมิก็จะขึ้นนะครับพอปล่อยอุณหภูมิก็จะลงนะครับ
พอปล่อยมือมันก็จะ
กูเห็นมันนั่นแหละ เหี้ยหมาไม่ค่อยไหล
โอเค
อันนี้เป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิดิจิตอล ดี เอส หนึ่งแปด วี สองศูนย์ นะครับ ก็จะแสดง
อุ่น
ค่า
อุณหภูมิก็ขึ้น
อุณหภูมิขึ้นผ่านจอ Serial Port นะครับ
จับมัน
นะครับ
ขึ้นเป็นสามสิบสองแล้วนะ
ถ้าจับปุ๊บ จับที่เซ็นเซอร์เกิดความอุ่นนะอุณหภูมิก็จะขึ้นนะครับ
สามสิบสาม
ตรงจอคอม
ดี เอสโอเค
ครับ ส่วนนี้เป็นการ test port port นะครับ วี อาร์ หมุนนะครับ แล้วก็ เอาค่าไปหรี่
เท่ากันไหม
พี ดับเบิลยู เอ็ม ขา แอล อี ดี bar graph นะครับ เพื่อเป็นการแสดงว่า บอร์ดสามารถรับค่าจาก วี อาร์ แล้วก็ไปสั่งการหรี่บอร์ด
เอาแบบเห็นมือหมุนถนัดกว่านี้
อืมได้
หลอดได้นะครับ
โอเคใช่ไหม
ใช่ใช่
ส่วนนี้เป็นการใช้ Analog Switch นะครับ
ถ้า อยากจะใช้ตัวเดียวได้ไหมเพื่อน
โดยการสั่งทุกปุ่ม ถ้ากดไปปุ๊บจะกดติดกดดับนะครับว่าแสดงว่า
ได้ แต่ต้องต่อให้เขาเห็นให้เห็นอ่ะสี่ช่องอ่ะ
ทั้งสี่ปุ่มของ Analog ใช้ได้นะครับ Analog Input นะครับ ในการทดสอบนะครับ นี่ครับ
ปุ่มสองปุ่มแรกคือเปิด
ตัวนี้จะเป็นการทดสอบ Digital Input นะครับ
สองปุ่มหลังคือปิด
ซึ่งต่อแบบ Pull Up นะครับ
เนี่ย
สี่ขานะครับ ทำการสั่ง buzzer
สองปุ่มแรกคือปุ่มเปิดไว้เปิดมาเลยสองปุ่ม
ติด
อ๋อ
กับ buzzer ดับนะครับ
หลังนี่คือไว้ปิด
สองปุ่มแรกคือมีหน้าที่สั่ง buzzer ติดนะครับ
อันนี้ก็ปิดนี้ เปิดนี้ปิดนี้
สองปุ่มหลัง
เปิดนี้
สั่ง buzzer ดับนะครับ หรือจะไปประยุกต์ใช้อยู่ที่การเขียนโค้ดครับผม ครับ และปัญหาในระหว่างที่จัดทำนะครับ เมื่อต่อจอ แอล ซี ดี สี่ บิตลงตรง pin นะครับ ผลปรากฏว่า จอไม่ติดนะครับ จึงได้ทำการไล่วงจรนะครับ ปรากฏว่าแผ่นปริ้นนะครับ พี ซี บี นี้นะครับ ได้ต่อขา อาร์ ดับเบิลยู เข้าไฟบวก ห้า โวลต์นะครับ ซึ่งตาม Data Sheet บอกนะครับ ขา อาร์ ดับเบิลยู ต้องเข้ากาวนะครับ เพื่อเป็นการ สัญญาณส่งอนุญาตให้จอสามารถ ปริ้น ตัวอักษรออกได้นะครับ จึงทำการกรีดปริ้นแล้วก็แก้ไขครับ และนี่คือจอด้านซ้ายคือจอที่ทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับ ก็จะสามารถสั่งปริ้นออกได้นะ เป็น Hello World ดี บี เจ็ดสอง นะครับ ส่วนบอร์ดข้างขวานะครับ คือบอร์ดที่ไม่สามารถปริ้นออกจอได้นะครับ คือยังไม่ได้ทำการแก้ไขนะครับ ก็คือยังไม่ได้กรีดปริ้นกับนำขา อาร์ ดับเบิลยู ลงกาวนะครับ ซึ่งหลังจากทำนะครับ ก็ได้ลองไปสอบถามความชัวร์กับผู้เขียน ลายปริ้น พี ซี บี ครับ อาจารย์ประภาสครับ ซึ่งอาจารย์ประภาสก็ได้ ตรวจเช็คยืนยันเรียบร้อยนะครับ ว่าได้เขียนผิดจริงนะครับ เป็นขา อาร์ ดับเบิลยู ไปต้องลงกาวนะครับ Security นะครับ ขอบคุณครับ ก็ขอให้ทุกท่านกระตุกจิตกระชากใจกับบอร์ดนี้นะครับผม